เอาล่ะเพื่อนๆตอนนี้อัดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นกันต่อนะฮะกับ ตอนที่นี่นะฮะ Close Future ก็คือ อนาคตข้างหน้านะจ๊ะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกัน เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะฮะมาดูกันว่าอนาคตที่ใกล้ๆเนี้ยจะเป็นอย่างไรนะฮะอันนี้เป็น chapter ที่ 4 ที่เราค้างคากันไว้ซึ่ง เขาบอกว่า chapter หลังจากเนี้ยหรือว่า chapter เนี้ยมันจะสนุกขึ้นนะคะเพราะว่า chapter 1-3 มันเป็น chapter ที่บอกเล่าเรื่องราวแต่ว่าเนี้ยจะเป็น chapter ที่บอกเล่าเรื่องราวที่เขาบอกว่าสนุกนะคะเพราะว่าไปสำรวจมานะเขาบอกว่า chapter เนี่ยสนุกแล้วก็ ทุกคนเราปรับหน้าจอผิดเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอปรับหน้าจอใหม่แป๊บนึง แป๊บนึงนะ โอเคตอนนี้เราปรับหน้าจอเรียบร้อยแล้ว อุ้ยเพื่อนเหมือนว่าวันนี้นะคะเฮ้ย ฉันสอบตกนะวันนี้ failed นะคะไม่ได้แปลว่าร่วงหรือหล่นนะ failed นะคะบอกถึงอาการสอบตก ฉันว่า ฉันน่าจะสอบแก้ได้ redo แปลว่าทำใหม่นะคะเขาจะสื่อว่าบางทีเนี่ยฉันน่าจะสอบใหม่ได้นะ มีรถแก๊ปอีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าอนาคตอันใกล้ๆนี้อุ้ย ผู้ชายจาก chapter แรกนี่หว่า มาดูกันนะคะว่าในเรื่องหลังจากนี้นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อนะคะเราก็ต้อง คอยดูกันนะคะเพราะว่าเราจะแยกเป็น part ๆเนาะขออนุญาตแยกเป็น part ๆแล้วเพราะว่าที่เราเล่น chapter 1วายไปแล้ว ให้ตายสิ ที่เราแยกที่เราไม่แยก chapter 1 2 3เพราะว่ามันเป็น remaster นะก็คือมันเป็นภาครวบเลยนะคะแล้วหลังจากเนี้ย มันจะเป็นภาคแยก ที่มันไม่เกี่ยวกันนะคะ ซึ่งแต่ละ chapter เนี่ยมันก็จะ สื่อถึงเรื่องแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันนั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะฮะอันนี้ chapter 4แล้วก็รับบทเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ เหมือนว่าเธอคนนี้นะฮะจะเดินไปแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรถไฟ น่าจะใช่ จริงๆเราสามารถแสดง cursor เมาส์ได้ด้วยนะก็คือแสดงเมาส์อ่ะจริงๆตอนนี้เราใช้เมาส์อยู่แต่ว่าเราไม่อยากจะโชว์ cursor เมาส์เดี๋ยวทุกคนจะรำคาญนะคะเราก็จะปิด cursor เมาส์ไว้แล้วก็ control โดยการเดินแทนซึ่งเราสามารถเดินด้วยเมาส์ได้หรือว่าจะเดินด้วย ตัวอักษรก็ได้นะฮะ แล้วอะไรคือหยุดอยู่กับที่ ตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวจะฆ่าตัวตายเหรอไม่ อะไรอ่ะ รีดูก็แปลว่าทำซ้ำ หมายถึงอะไรเขาจะสื่ออะไรอะเฮ้ย อ้าว เอาเดี๋ยวดิ อีกครั้งหนึ่งอ๋อเป็นการแบบว่าเหมือนฆ่าตัวตายเนาะ ผลกรรมก็คือเราก็ต้องกระโดดตึกตายไปรอบๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบ500ชาติถ้าเราเคยได้ยินกันเนาะ ก็คือเราก็เหมือนเราเป็นวิญญาณแล้วหรือเปล่าแล้วเราก็ต้องแบบ คอยกระโดดน้ำให้ตายก็คือกระโดด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้ฉันสอบตกอีกแล้วนะให้เราแปลจากหลังมาหน้าวันนี้ today ก็คือวันนี้ฉันสอบตกอีกแล้ว ฉันมันโคตรล้มเหลวเลย failure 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 หมายถึงล้มเหลว fail อย่างเดียวเติม ed แปลว่าตกหรือว่า แบบอาการแบบ อีกครั้งหนึ่งแล้วสินะที่ฉันจะต้องแก้ไขมันอีกอะ redo ก็แปลว่าต้องทำซ้ำอะถ้าแปลตรงตัวนะ อ้าว เราเจออีพ่อหนุ่มหน้ามนอีกแล้วจาก chapter 1เขาจะสื่อว่ายังไงกันนะ ก็คือการเดินซ้ายก็คือเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องจริงๆอะเกมอะ มันจะต้องเดินขวาถูกปะแต่ว่าเกมนี้มันเป็นการเดินซ้ายเพราะงั้นเนี่ยความหมายของประเทศอ้าวหนาวชิบหาย ความหมายของประเทศเขาเนี่ยอาจจะแปลว่า มันซ้ายแย่ขวาดีก็ได้แต่ว่าประเทศเราก็คือขวาร้ายซ้ายดีนั่นเอง อันนี้เขาน่าจะสื่อว่าเดินทางซ้ายก็คือมันจะเป็นเรื่องแย่ ก็เป็นแนวเกมที่แปลกใหม่นะเป็นการเดินซ้ายที่ มีอุปสรรคอยู่อะไรเงี้ยก็โอเคมีรถไฟอยู่ไหมจ๊ะวันนี้เอ้าวันนี้ไม่มีรถไฟแล้วเหรอ เหมือนจะตกอีกแล้วด้วยโอเคยังมีรถไฟอยู่โอเคโอเค แล้วเราทำไงต่อ อย่าบอกนะว่าต้องฆ่าตัวตาย มันฆ่าตัวตายปะวะ redo คืออะไรอ่ะ เขากล่าวถึงยังไงอ่ะ แต่ chapter แรกนั่นแหละทุกคนถ้าใครไม่เข้าใจให้ทุกคน ไปอ่านใต้ description นะเพราะว่าเราจะมีสรุปให้อยู่ น่าซึมเลย ถอดรองเท้าอีกแล้วอ่ะ อันนี้เขาจะหมายถึงอะไรอ่ะ ทำอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ คำว่า re นะฮะมันเป็นคำเสริมดูเป็นกริยาคำเสริมกริยาก็คือ เขาจะสื่อว่าเราต้องทำ นั่นแล้วอ๋อเหมือนว่าเรากระโดดน้ำนะฮะ อีกครั้งหนึ่ง one more time 1มากกว่าเวลาถ้าเราแปลตรงตัวมันก็จะแปลว่า1มากกว่าเวลาแต่ถ้าเราจะต้องแปลแบบวิชาการก็จะแปลว่าอีกครั้งหนึ่งก็คือ one more ก็คือครั้งหนึ่งอ่ะ one มันจะแปลว่าครั้ง more ก็คือมากกว่าก็คือมากกว่า1มากกว่า1 time ก็แปลว่าครั้งหรือว่าถ้า time เดี่ยวๆเนี่ยจะแปลว่าเวลา time เติม s จะหมายถึงว่า ครั้งนั่นเองอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมีคนมองอยู่ วันนี้ก็ยังล้มเหลวอีกเช่นเคยนะคะ failure อีก one more time I have to redo ก็คือเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วสินะที่ฉันต้องทำมันอีก I have to ก็แปลว่าฉันต้อง have ในที่นี้มันไม่ได้แปลว่ามี แต่ว่ามันแปลว่าต้อง นั่นเองนะฮะ คือเราก็ต้องดูบริบทเนาะ วันนี้เราก็เจอเคนนิจิ นะฮะ ตอนนี้เราก็ รู้สึกว่ามันไม่น่าจะวิ่งได้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะไปกันต่อ มันต้องมีหน้าโผล่มาจากหน้าต่างนี้แน่ๆเลย เอาไม่ใช่เหรอ นี่ไงกูว่าแล้ว วิสวัสดีครับ คุณสปุริเดะ <laughs> อ่านไม่ออก เราแย่ภาษาญี่ปุ่นมากเลย แต่ว่าอ่านออกแค่ตัวปุ ริเดะ เตโม こんにちは こんにちは เล่นเกมญี่ปุ่นเราก็ต้องเล่น こんにちは私は名前はプです。こんにちはこんにちは名前はプです。あなたは嫌いタイ人。はい。私はタイ人です。ว่าจะมันเป็นอีกครั้งหนึ่งสินะ ที่ฉันจะต้องลองอีก あなたは日本語ですかわかた。โอเคあなたは日本語ですかわかったแปลว่าเข้าใจแล้ว มาจากคำว่าวากาเตะ รีดูก็คือต้องทำอีกแล้วสินะ เว้ กระโดดน้ำลงไปแล้วด้วย อีกครั้งหนึ่งอุ้ยนี่เราต้องมาเล่นซ้ำๆหายแล้ว หายเป็นปลิดทิ้งเลย ตอนเช้าปวดตา แต่ว่าตอนนี้หายไปแล้ว มัตตะคุโนะไท จิน คืออะไรอ่ะ อ่านคันจิตัวแรกไม่ออกกับเพื่อน หายแล้ว หายแล้ว ไม่ว่าจะกี่ครั้งฉันก็ยังตกอยู่ดี ฉันควรยอมแพ้ซะ คนไทยเยอะจัง อ้าวคุณเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ เฮ้ย ลองอีกครั้งสิ ไม่ลอง พ่อญี่ปุ่นแม่อีสานผมไทยเฮ้ย อิจฉา เราอยากพูดญี่ปุ่นมากเลยนะ เราอยากให้นายสอนเราอ่ะ จะเป็นไปได้ไหมถ้านายกดติดตามช่อง YouTube เรา เพราะว่าตอนนี้เราเล่นเกมญี่ปุ่นอยู่ นายตอนนี้เราอัดคลิปอยู่แหละ ใช่ นี่อันนี้คือช่อง YouTube เรา เราอยากเก่งภาษาญี่ปุ่นมากเลยนะ จริงๆ คนดูก่อน อุ๊ย เด็กเวรเนี่ยเดี๋ยวก็ถีบจักรยานล้มเลย เรียน แต่ว่ายังไม่ถึงเวลา มันคือเวลาที่ครูเขาพัก ครูพักแล้ว อุ๊ย น่ากลัว วิญญาณมีมากกว่า1ดวง ก็คือเป็นวิญญาณเติม S นั่นเอง <chuckles> อุ๊ย น่ากลัวอยู่นะ นั่นแหละ แล้ววันนี้คิดยังไง ไปก่อนนะ โอเค บ๊ายบาย ขอให้เรียนให้สนุก ใช่ ญี่ปุ่นผีเยอะมากเลย แต่ว่าจะเป็นผีแบบ ผีคร่ำครึมาก นายพูดญี่ปุ่นได้ใช่ไหม น่าอิจฉาจังเลย เราคงที่จะหยุดแค่นี้แหละ เราควรพอแค่นี้ ฉันไม่ต้องการที่จะสอบตกอีกแล้ว อยากเรียนญี่ปุ่นนะ เพื่อนเราอยากเรียนญี่ปุ่นอีกอ่ะ ทำยังไงดี Teach me kudasai เอาอันนี้น่าโศกแล้ว แต่บางทีน่าจะอีกครั้งหนึ่งก็ยังดีนะ ก็แค่อีกครั้งเดียวเอง ถ้าตกก็คือจบแล้วชีวิต ต้องฝึก นายฝึกเหรอ นายฝึกยังไงอะ ฮ่า ก็แค่ครั้งสุดท้าย ฉันจะลองอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ทำใหม่ พ่อผมก็ให้ผมฝึก อิจฉา เหลือเวลาศูนย์ เหลือเวลาชีวิตศูนย์ ศูนย์ชีวิตเหรอ เฮ้ย เฮ้ย วิน่ากลัวว่ะ เราอยากมีพ่อที่เป็นคนญี่ปุ่นมากเลย มีแม่เป็นคนเกาหลีหรือคนจีน ประเทศอะไรก็ได้ การที่มีพ่อแม่เป็นคนประเทศนั้นประเทศนี้เราก็ดีหมดเลย เราไม่เคยเกี่ยงนะ เวลาเราเรียนภาษาก็คือแบบ เราก็เปิดรับหมดอะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยภาษานี้มันไม่มีคนเรียนกัน แน่ใจแล้ว วันนี้ฉันแน่ใจแล้วล่ะ เพราะวันนี้ฉันก็ตกอีกแล้ว ทำยังไงดี ทำยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ไม่เห็นจะมีค่าอะไรเลย ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตาม ฉันควรที่จะทำมันอีกนะ เอ้า อีคานิจิ ฉันยัง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หลังคานิจิมีผีเด็ก ฉันก็ยังทำผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันเหนื่อยจังเลยอ่ะ นาย ติดตาม YouTube เรายังอ่ะ นายจะได้เห็นผีญี่ปุ่นที่น่ากลัวมาก อุ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผีเด็กนี่หว่า เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะผียืนมองตรงหน้าต่าง เคยเห็นในประเทศแล้วไม่จริงเราเชื่อว่านายไม่เคยไปญี่ปุ่นอย่ามาโกหกเรานะ พ่อผมไปโอเคแต่ว่าเราไม่เคยไปไง ใช่ไหมนายไม่เคยไปแต่ว่าพ่อนายไป เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ใครกรี๊ดกรี๊ดน่ากลัวมากเลย แต่ว่านี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายสินะเนี่ย ครั้งสุดท้าย ถ่ายมาให้ดูโอเคนายไปติดตามช่อง YouTube เลยยัง อะไรอีกไม่เอาแล้วนะ เฮ้ยวิ่ง อ้าวชิบหายผีเต็มน้ำเลย แต่ว่า ฉันควรยอมแพ้ดีไหม ฉันก็เคยทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นความผิดที่ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันไม่คิดว่าฉันจะสามารถแก้ไขได้ เฮ้ย ครั้งนี้แหละ จะต้องเป็นครั้งที่ดีที่สุด ฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ ฉันจะลองอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละ ฉันสามารถลอง หลายๆครั้งกี่ครั้งก็ได้ครั้งแล้วครั้งเล่าฉันก็จะทำมันแบบนี้แหละ ทำซ้ำต่อไป ไม่ให้ไปนายติดตาม YouTube เราก่อน นาย ขอร้องล่ะ อะไรกันเนี่ย อะไรอะไรเนี่ย โอ้ ทำไมเวลามันไม่ย้อนกลับไป ทำไมฉันทำซ้ำไม่ได้แน่นอนว่าแกทำซ้ำ แกไม่สามารถทำในเรื่องอดีตที่ผ่านมาให้เป็นเรื่องซ้ำๆได้ ชื่อว่านี้เดี๋ยวเราพิมพ์ชื่อช่องให้ อะไรกันเนี่ย เธอทำความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า เธอสูญเสียโอกาส อะไรอ่ะ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก นี่แหละมันจะเป็นจุดจบของแกที่แกต้องตาย นั่นแหละไปกดให้เราหน่อยนะเราไหว้ล่ะขอร้อง ในผู้ติดตามที่ชื่อว่าอะไร ในผู้ติดตามคืออะไรอ่ะ เฮ้ยจบแล้วเหรอ จบแล้วนะคะก็เนื้อเรื่องนะมันเกี่ยวกับนะคะผู้หญิงคนหนึ่งที่สอบตกซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วมันก็กระโดดน้ำทุกวันเลยแล้วเวลามันก็กลับไปเหมือนเดิมก็คือเหมือนกับว่ามันก็สอบตกอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วจนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเหมือนแบบว่ามันแบบ มันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรเงี้ย ผมตั้งชื่อว่าอะไร ผมตั้งชื่อว่าอะไรคุณปูเดส ไม่เอาไม่ให้ไปอย่าไปขอร้อง ไม่นายกดติดตามให้เราก่อน ถ้านายไปโดยที่ไม่กดติดตาม YouTube ให้เรา เราขอร้องอะนะ เราก็แค่อยากมีคนติดตามมันใกล้จะครบ 1,000 ซับแล้วนี่กดแล้วจริงๆหรอ นายโกหกปะเนี่ย คุณโซซูกิปะเนี่ยนาย ไม่ได้โกหกใช่ไหมโอเค งั้นเราดูกันคลิปหน้านะฮะ บายบาย